หลังจากงานมั่นที่หรูหราคู่มั่นของฉันก็หายตัวไป เขาทิ้งไว้เพียงจดหมายระบุว่าเพื่อนสมัยเด็กของเขาป่วยระยะสุดท้ายและความปรารถนาเดียวของเธอคือได้เห็นแสงเหนือที่ไอร์แลนด์ ในวันที่เขากลับมาที่ประเทศฉันเป็นคนไปบอกยกเลิกการมั่นด้วยตัวเอง ข้างๆชาวทอเรสมีอลิสบรูโน่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันขอโทษแพทริเซีย ฉันทำให้เรื่องยุ่งยากสำหรับคุณ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณอีก เขาปกป้องอลิสอยู่ข้างหลังตัวเองด้วยสีหน้าที่เย็นชา ถ้าคุณกล้าแตะต้องอลิสฉันจะเอาชีวิตคุณ ฉันหัวเราะเยาะ ฉันจะไม่ทำอะไรเธอหรอก อย่างแรกเธอสกปรกและฉันไม่ต้องการให้มือของฉันเปื้อนเพราะเธอ และอย่างที่สองฉันกลัวว่ายายบ้าคนนี้จะทำอะไรกับฉัน แพทริเซียเนลสันคุณหมายความว่าอย่างไร ชาวจ้องมองฉันด้วยดวงตาที่แดงก่ำราวกับว่าพวกมันจะระเบิดเป็นไฟ อลิสที่อยู่ข้างหลังเขาฝังหน้าลงในมือของเธอไหล่ของเธอสั่น เมื่อเห็นคนรักของเขาในสภาพเช่นนี้ชาวไม่แม้แต่จะโต้เถียงกลับแต่รีบปลอบอลิสโอบกอดเธอในอ้อมแขน อลิสอย่ากลัวไปเลยไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เธอแค่ตะโกนดังเกินไปและทำให้เธอกลัว ฉันแทบจะอดขำกับความโกรธของเขาไม่ได้และโยนกระดาษชิ้นหนึ่งให้เขา มันเป็นรายงานสุขภาพที่พิสูจน์ว่าอลิสสุขภาพดีสมบูรณ์ ฉันต้องการให้ชาวเห็นความจริงเพื่อให้รู้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่ไร้สาระแค่ไหนจากการถูกหลอกลวง ชาวไม่ได้มองแม้แต่น้อยเขาโยนมันทิ้ง คุณรู้ว่าอลิสไม่สามารถรับมือกับความเครียดได้แต่คุณกลับปลอมแปลงเรื่องโกหกเพื่อใส่ร้ายเธอ เธอยังป่วยอยู่และคุณยังคงก่อเรื่องแบบนี้ คุณไม่สามารถใจกว้างกว่านี้หน่อยหรือ อดทนงั้นหรือ ปรากฏว่าในใจของชาวฉันเป็นแค่คนที่ไม่มีเหตุผล ฉันหัวเราะเยาะตัวเองหายใจเข้าลึกๆและกลั้นน้ำตาที่ไหลออกมา ปรากฏว่าความรู้จักกันสิบปีและความรักเจ็ดปีของเราดูเหมือนจะมีค่าน้อยกว่าน้ำตาหนึ่งหยดของอลิส ไม่ว่าอลิสจะอยากกินอะไรเขาก็จะออกไปซื้อแม้ฝนจะตก ถ้าอลิสอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะอยู่เป็นเพื่อนทั้งคืน ถ้าอลิสป่วยและเข้าโรงพยาบาลเขาจะอยู่ที่นั่นโดยไม่หยุดพักเสมอ ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับเขาคำตอบที่ได้รับก็คือ ฉันเห็นอลิสเป็นน้องสาวตัวเองคุณคิดมากไปเองเขายังพยายามกดดันทางจิตใจฉันโดยยืนยันว่าในเมื่อฉันรักเขาฉันควรเคารพเพื่อนผู้หญิงของเขา แค่คิดถึงคู่นี้ที่ปลอมตัวเป็นพี่น้องที่มีคุณธรรมแต่สนิทสนมกันเหมือนคนรักในวัยเด็กก็ทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยง ฉันยกเลิกการมั่นของเราแล้วและฉันจะไม่คิดมากอีกต่อไป บางทีอาจเป็นเพราะสีหน้าของฉันจริงจังเกินไป ฉันเห็นแววบางอย่างที่ฉันไม่สามารถอ่านได้ผ่านเข้าตาของชาวความสับสน ฉันไม่สามารถบอกได้เขาปล่อยมือจากอลิสสีหน้าของเขาไม่เป็นมิตร เขาปล่อยมือจากอลิสสีหน้าของเขาไม่เป็นมิตร ข่าวของอลิสมาเร็วเกินไปฉันไม่มีเวลาบอกคุณแต่ฉันก็ทิ้งจดหมายไว้ให้คุณด้วย แล้วคุณยังไม่พอใจอะไรอีก พวกเรามั่นกันแล้วนะแต่คุณกลับบอกว่าจะเลิกกับฉัน แพทริเซียคุณไม่คิดว่ามันเด็กไปหน่อยหรอ เด็กไปหน่อยงั้นหรอ ฉันสะบัดมือของชานที่ยื่นออกมาแล้วค่อยๆถอดแหวนที่ส่องประกายออกจากนิ้ว แหวนวงนี้ชานเคยสวมให้ฉันด้วยตัวเองในเวลานั้นสายตาของเขามีแค่ภาพสะท้อนของฉัน แพทริเซียเชื่อผมนะผมอยากแต่งงานกับคุณจริงๆ ตอนที่ฉันถอดแหวนออกหน้าที่เคยหล่อเหลาของเขาถูกแทนที่ด้วยใบหน้าหม่นหมองแทน ฉันโยนแหวนใส่หน้าของเขา ขอโทษนะคุณชาวทอเรสในเมื่อคุณไม่ยอมเลิกกันงั้นตอนนี้ฉันเป็นฝ่ายทิ้งคุณเอง